อ่านี่เนาะหนึ่งแต้ม ตีประสูตรหมายเคลือดได้สามแต้มละ ลมแหงเนาะ ตีคิงฟอก ก็ดีคิงฟอก เนาะอีกหนึ่งแต้ม แต้มที่สอง ใกล้ๆเลยเนาะ มานมานหมายนี่